Keanu Reeves หรือชื่อเต็มเคียนูชารีฟพระเอกฮอลลีวูดแถวหน้าวัย 58 บางคนเรียกเขาว่านีโอครับ และบางคนก็เรียกเขาว่าจอห์นวิก ในโลกนี้คงไม่มีดาราคนไหนอีกแล้วที่เป็นเจ้าของคาแรคเตอร์ที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้ถึง2คาแรคเตอร์และ2คาแรคเตอร์นั้นก็ยังดังมาจนถึงทุกวันนี้ เอ๊ะ หรือว่ามี
พร้อมจะระเบิดจินตนาการหรือยังจะโชว์แล้วนะ เฮ้ย คงจะพลังหมดเนอะต้องชาร์จไฟก่อนแล้วนี่ไงหม้อแบต ทีนี้ตั้งใจดูนะ เจ๋งใช่ไหมนะ <laughs>
ยกให้เขาอีกสักคนหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิปนี้มันจะยาวหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะได้เขียนสคริปต์ถึงคีอานูทั้งทีอยากจะพูดถึงเขานานๆครับ เป็นเพราะอะไรที่อยากจะพูดถึงเขานานๆ ดูจนจบคลิปแล้วจะรู้คำตอบ ในส่วนชื่อของเขาคีอานูหมายถึงลมเย็นที่พัดเหนือภูเขาในภาษาฮาวายครับ และมีความหมายลึกซึ้งคือเป็นผู้ที่ซาบซึ้งในพระเจ้า เขาเกิดที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอน แม่เป็นชาวอังกฤษ พ่อเป็นอเมริกันที่สืบเชื้อสายมาจากฮาวาย จีน โปรตุเกส และอังกฤษ Keanu Reeves ถือสัญชาติแคนาดาตามถิ่นที่อยู่ที่เขาเติบโตแล้วเริ่มต้นอาชีพการแสดงที่นั่น และพอผมไปนั่งนับดูหนังที่เขาเล่นตั้งแต่เรื่องแรก ซึ่งเป็นหนังสั้นชื่อ One Step Away ปี 1985 มาจนถึงปัจจุบัน John Wick Chapter 4 ที่จะฉายปี 2023 รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้น 78 เรื่องใน 38 ปีนี่ตกเฉลี่ยเขามีหนังปีละ 2 เรื่องเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงคือบางปีก็จะมีหนัง 1 เรื่อง บางปี 3 เรื่อง 2 เรื่องเฉลี่ยกันไป และตลอดเวลา 38 ปีมีเพียง 6 ปีเท่านั้นที่ไม่มีภาพยนตร์ของ Keanu Reeves ฉาย เคียนูเกิดมาเพื่อทำอาชีพเป็นนักแสดงเพียงหนึ่งเดียวจริงๆครับ จะมีอันอื่นบ้างก็เล็กน้อยเหมือนเป็นงานอดิเรกมากกว่า ก็คือเขาเคยเล่นดนตรีในตำแหน่งมือเบสของวงที่เขาก่อตั้งเองกับเพื่อนชื่อวง Dog Star มันเป็นวงดนตรีแนว alternative ยุค 90 อีกหนึ่งอันที่ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นอาชีพได้ ก็คือการได้ทดลองไปเป็นผู้กำกับหนังหนึ่งเรื่องคือ Man of Tai Chi คนแกร่งสังเวียนเดือด กลับมาที่อาชีพหลักดีกว่าครับ หนังที่ Keanu Reeves เล่น 78 เรื่อง ถ้าเอามาพูดถึงทั้งหมดไม่ไหวแน่ คงต้องยกหนังที่อยากจะพูดถึงสักแค่ 4 5 6 7 8 เรื่องก็พอนะครับ เริ่มที่หนังแจ้งเกิดในฐานะ action star คนใหม่ของฮอลลีวูด Point Break ปี 1991 ก่อนมาถึง Point Break Keanu Reeves เริ่มต้นแสดงหนังครั้งแรกด้วยหนังสั้น หนังแนวตลกคู่หู และยังมีแนวอินดี้อย่าง My Own Private Idaho จนมาถึง Point Break ที่เป็นหนังที่แจ้งเกิดให้กับเขาจริงๆ และในฐานะ action star อีกด้วย Point Break เป็นเรื่องราวของจอห์นยูทาเจ้าหน้าที่ FBI ที่แฝงตัวไปในกลุ่มของนักเล่นเซิร์ฟเพื่อตามล่าเหล่าอาชญากรที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่ม แต่ยิ่งสืบค้นลึกลงไปเท่าไหร่ จอห์นก็เริ่มตระหนักว่าชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายจากอาชญากรรมครั้งใหญ่ที่พร้อมจะถาโถมเข้าใส่เขาได้ทุกเมื่อ ซึ่งหนังเรื่องนี้ Keanu Reeves ทุ่มเทการแสดงด้วยฉากดิ่งพสุธาแบบ no stunt ตัวหนังประสบความสำเร็จทั้งคำวิจารณ์และรายได้ ส่งผลให้ชื่อของ Keanu Reeves ในตอนนั้นขึ้นแท่น action star คนใหม่ของวงการฮอลลีวูดทันที เรื่องต่อมาอาจจะเป็น character ที่ใครหลายคนยังไม่เคยเห็น นั่นคือการแสดงเป็นพระพุทธเจ้าของ Keanu Reeves ในเรื่อง Little Buddha พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกลืมไม่ได้ปี 93 Little Buddha เป็นภาพยนตร์มหากาพย์แฟนตาซีที่นำเสนอถึงเรื่องราวพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นมหาศาสดาเอกของโลก เนื้อเรื่องดำเนินผ่านตัวละคร 3 ยุค 3 วัย 3 สมัยที่ได้แก่ 1. ครอบครัวยุคสมัยใหม่ที่วัตถุมีความสำคัญมากกว่าจิตวิญญาณ 2. ลามะแห่งทิเบตที่เชื่อมั่นในเรื่องการกลับชาติมาเกิดใหม่ การตามหาจิตวิญญาณที่สูญหายไปอันเป็นตัวแทนของคนยุคเก่าที่มีความเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด และกลุ่มที่ 3 ครับ คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าและสังคมในยุคของพระองค์ โดยในส่วนของพุทธประวัติการเล่าเรื่องนั้นจะเล่าผ่านทางปากของลามะ และสำหรับคนที่ชอบหนังแนวปรัชญาศาสนา การเล่าเรื่องแบบร้อยเรียงเรื่องราว3บริบทให้กลายเป็นใจความหนึ่งเดียว มันทำให้หนังชวนติดตามและมีเสน่ห์มากอย่างหนึ่งเลยทีเดียวครับ และในปีถัดมาปี 1994 ถ้า Point Break คือหนังแจ้งเกิด action star หน้าใหม่ Speed เร็วกว่านรกก็คือหนังที่ตอกย้ำว่า Keanu Reeves คือซูเปอร์สตาร์ที่กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วจริงๆ Speed เร็วกว่านรกเป็นหนังแอคชั่นแห่งยุค 90 ที่ทำให้ชื่อของ Keanu Reeves โด่งดังเป็นพลุแตก หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของฮอลลีวูดเลยทีเดียว คีอานูรับบทเป็นแจ็คทราเวนนายตำรวจที่ต้องหาทางช่วยตัวประกันบนรถโดยสารที่ติดตั้งระเบิด ซึ่งมันจะถูกจุดชนวนก็ต่อเมื่อความเร็วของรถนั้นวิ่งต่ำกว่า 50 ไมล์ต่อชั่วโมง ทำให้เขาต้องแก้ปัญหาแข่งกับเวลาโดยมีชีวิตผู้โดยสารและแอนนี่นางเอกของเรื่องเป็นเดิมพัน จำได้ว่าตอนที่ได้ดู Speed ครั้งแรกมันก็เป็นเหมือนหนังแอคชั่นที่สนุกมากเรื่องหนึ่ง คือในตอนต้นไม่ต้องได้ทำความรู้จักกับตัวละครอะไรมากมาย แต่เราจะได้อินไปกับตัวละครทุกตัวตามระยะทางที่รถเมล์ผูกระเบิดมรณะนี้วิ่งไป การวางปมและใส่อุปสรรคต่างๆของเรื่องมีมาให้ตื่นเต้นกันทุกระยะครับ มันไม่ได้ใส่แค่แอคชั่นอย่างเดียว หนังยังพาเราไปลุ้นกับการแก้เกมสุดยากที่หยุดพักไม่ได้ ทั้งนี้ยังมีเรื่องของการตามสืบหาตัวร้ายของเรื่องควบคู่ไปอีกด้วยครับ Speed เร็วกว่านรกจึงเป็นหนังแอคชั่นที่ทั้งสนุกลุ้นมัน และสมกับตำแหน่งหนึ่งในหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลอ้อความหล่อของ Keanu Reeves กับทรงผม skinhead ของเขาทำให้ผู้ชายหลายคนทั่วโลกพากันตัดผมทรงนี้ เพราะหวังแค่ว่าจะได้เท่และหล่ออย่างคีนู ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมรวมอยู่ด้วยครับ นอกจากจะทำรายได้ทั่วโลกณขณะนั้นมากถึง 350 ล้านเหรียญ Speed เร็วกว่านรกยังได้ออสการ์ 2 ตัว คือตัดต่อเสียงยอดเยี่ยมและบันทึกเสียงยอดเยี่ยม แถมเรื่องนี้ยังส่งผลให้แซนดราบูล็อกกลายเป็นนางเอกแถวหน้าในแค่ชั่วข้ามคืนอีกด้วย กระโดดมาที่ปี 1999 ครับ The Matrix เพาะพันธุ์มนุษย์เหนือโลก นี่คือจุดเริ่มต้นมหากาพย์ปรัชญาไซไฟที่ดังและดีที่สุดตลอดกาล The Matrix ว่าด้วยเรื่องของมิสเตอร์แอนเดอร์สันที่ใช้ชีวิตปกติโดยไม่รู้มาก่อนเลยว่าชีวิตทั้งชีวิตของเขาถูกปรุงแต่งขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์ของเหล่าเครื่องจักรที่เอาชนะสงครามและจับมนุษย์มาเป็นแหล่งพลังงานโดยหลอกให้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความฝันที่คิดว่ามันคือความจริง ภาพยนตร์ The Matrix ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังไซไฟธรรมดาหากแต่ยังเป็นหนังที่สอดแทรกแนวคิดทางศาสนาและปรัชญาที่ลึกซึ้งมนุษย์เรามักจะเลือกความสุขให้ตัวเองจากมายาคติที่ตนสร้างขึ้นซึ่งเราตีความว่ามันคือความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่หลายๆคนลงมติว่ามันคือความสุขทั้งที่เมื่อพิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วสุขส่วนใหญ่ที่เลือกใส่ตัวล้วนเป็นความสุขแค่เพียงระยะสั้น แต่ก็แปลกนะครับที่เรายังพร้อมที่จะอยู่กับความสุขสั้นๆที่เราปรุงแต่งใช้ชีวิตเวียนว่ายไม่รู้จบเกิดสุขสุขดับสร้างสุขขึ้นใหม่เหมือนการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้สิ้นและแม้จะรู้ว่าสุขที่เป็นอยู่คือมายาแต่ก็ยังยินดีที่จะอยู่กับความสุขปลอมไม่ยอมหลุดพ้นนี่คือแก่นที่หนัง The Matrix พยายามส่งสารให้กับตัวเราโดยเฉพาะภาคแรกที่ยิงคำถามที่ว่าเมื่อพบว่าชีวิตที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงเราจะยังยอมอยู่ในโลกปลอมที่มีความสุขหรือจะหลุดพ้นออกไปใช้ชีวิตที่แท้จริงแต่ไม่ได้สุขสบายเท่าโลกแห่งความฝันหรือไม่ สำหรับผมแล้วแม้อิสระจะต้องแลกมาด้วยความลำบากมันก็ยังดีกว่าสุขสบายในโลกปลอมๆที่แอบดูดพลังงานชีวิตของเราไป ความโด่งดังของ The Matrix ภาคแรกทำให้ได้มีภาคต่อออกมาอีก2ภาค ตัวหนังยังคงให้ปรัชญาแนวคิดที่เล่าผ่านความเป็นหนังแอคชั่นไซไฟมันเล่าได้อย่างสนุกครับทั้งภาค 2 และ 3 แต่จริงๆแล้วแก่นสารทั้งหมดมันจบลงที่ภาค 1 อย่างสมบูรณ์ 2 และ 3 คือส่วนขยายของภาค 1 เท่านั้นครับที่มันสามารถเอามาทำใหม่ดึงเรากลับเข้าไปวนเวียนอยู่ในโลกแห่งความสุขที่ Matrix สร้างมายาคติครอบเราและเอาเงินเราไปได้อีกครั้งครับส่วนภาค 4 ไม่อยากจะพูดถึงครับ
Into the light I command.
คอนสแตนตินปี 2005 นี่คือหนังฮีโร่จาก comic เรื่องแรกของคีนูที่เล่าเรื่องของโลกในยุคที่มีสายเลือดของพระเจ้าและซาตานเดินกันไปทั่ว จอห์นคอนสแตนตินคือคนธรรมดาที่ยืนอยู่ระหว่างทั้งสองฝ่ายครับเขาเคยกลับมาจากความตายไปทัวร์มาแล้วทั้งนรกและสวรรค์มีความสามารถจำแนกเหล่าเทวดาและปีศาจลูกครึ่งที่ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์เดินดินจนที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นนักปราบปีศาจที่รุกล้ำเข้ามากล้ำกลายมนุษย์คอยรักษาความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเร้นลับ สำหรับตัวจอห์นคอนสแตนตินเขามีความเป็น anti-hero มากกว่าที่จะเป็นฮีโร่นะครับการแสดงออกภายนอกไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีสักเท่าไหร่นักแต่ลึกๆแล้วสิ่งที่เขาทำเขาต่อสู้ปกป้องวิญญาณให้เราโดยไม่ต้องการให้ใครมาชื่นชมหรือขอบคุณ นิสัยอีกอย่างหนึ่งของจอห์นคอนสแตนตินคือเขาไม่ชอบให้ใครมาเห็นใจสิ่งที่เขาต้องการคือเมื่อเกิดปัญหาก็จะโฟกัสอยู่ที่ทางออกของปัญหาเท่านั้น มาถึง The Day the Earth Stood Still วันพิฆาตสะกดโลก หนังไซไฟเอเลี่ยนที่ Keanu Reeves เล่นเป็นเอเลี่ยนที่มีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์ทุกๆอย่าง คลาทูคือชื่อของเอเลี่ยน Keanu Reeves เขามายังโลกเพื่อเตือนว่าโลกกำลังอยู่ในอันตราย แต่เหมือนว่าคำเตือนนั้นมันจะมีความในซ่อนอยู่ คนที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ฟังพล็อตดูก็อาจจะคิดว่านี่เป็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกที่ทำลายมนุษย์อย่างไร้เหตุผลเพื่อยึดครองโลกเสียเอง แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะแก่นที่หนังพยายามบอกมันลึกซึ้งยิ่งกว่า ถ้าจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยสารที่น่าขบคิดก็คงไม่ผิดจากความจริง เอเลี่ยนแอบแฝงอยู่กับมนุษย์มานานหลายปี ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์จนได้ข้อสรุปว่าควรทำปฏิบัติการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทิ้ง ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้ามนุษย์โลกยังมีชีวิตอยู่โลกก็จะตาย แต่ถ้าหากมนุษย์ตายกันหมดโลกก็จะรอด นี่คือหนังไซไฟดราม่าที่ใส่ประเด็นเสียดสีและความรักโลกผสมกันอยู่ในตัว คลาทูเดินทางข้ามจักรวาลเพื่อมาเตือนว่าโลกกำลังจะมีภัยมาเยือนในวันพิฆาตสะกดโลก แต่กลับถูกกองกำลังของโลกจับตัวไปเค้นหาความจริง คลาทูต้องการพบกับผู้นำของโลก แต่ยังถูกรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐยับยั้งไว้ โดยเหมาเอาเองว่าพวกเขานี่แหละคือผู้นำของโลก โดยไม่ปรึกษาประเทศอื่นๆกันเลย นี่แหละครับนิสัยมนุษย์ที่ไม่เคยอ่านคู่มือการใช้อำนาจที่ถูกต้อง ก็เลยมักจะใช้มันทำเกินหน้าที่ หนังเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นนิสัยของมนุษย์ที่ชอบเข้าข้างตัวเอง พร้อมจะกำจัดหรือตอบโต้ผู้อื่นที่ทำให้ตัวเองรู้สึกถูกคุกคามทั้งที่ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง เรียกว่าไม่คุ้นหน้าก็ยิงไว้ก่อน ไม่เจียมตัวแถมขยันหาทางออกต่างๆ ด้วยความรุนแรงซะอีก ครับ หลังจากดูหนังเรื่องนี้จบ ผมคิดว่าการแก้ปัญหาความสมดุลของระบบสุริยะของพวกต่างดาวนั้นแก้ได้ถูกจุดดีนะครับ เพราะถ้านับตามสถิติแล้วมนุษย์เรานี่แหละครองแชมป์ทำลายโลกได้มากที่สุด ถ้ามนุษย์ยังอยู่โลกนี้จะตาย แต่ถ้าหากมนุษย์ตายโลกนี้จะรอด ครับ กับคำถามสุดท้ายเมื่อเราอยู่ที่ปากเหว เราพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆงั้นหรือครับ Street King ตำรวจเดือดล่าล้างเดนปี 2008 Keanu Reeves ในบทตำรวจบ้างครับ เขาชื่อทอมลัดโล เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังรู้สึกเสียใจกับการจากไปของภรรยา แถมยังโดนใส่ความอีกจนเขาต้องหาทางพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งนั่นทำให้เขาขุดไปเจอกับความจริงอันสกปรกของวงการตำรวจที่เขาทำงานอยู่ เป็นกันทุกประเทศจริงๆนะครับ องค์กรนี้ แต่มันอยู่ที่ว่าประเทศไหนทำงานได้เละเทะที่สุด ทุกวันนี้เวลาที่เกิดคดีแปลกๆ ได้ยินคำนี้บ่อยเหลือเกินครับ กับไอ้คำที่ว่ากูรู้ โลกรู้ ป้าข้างบ้านรู้ แต่ตำรวจดันไม่รู้ กลับมาที่หนังกันดีกว่าครับ Street King พล็อตเรื่องมันก็เป็นเหมือนหนังตำรวจดีตำรวจเลวทั่วไปแหละครับ แต่กับ Street King ดูจบก็ทำให้เราเกิดคำถามที่ว่า คนชั่วบางคนที่สมควรตายนี่มันสมควรตายในแบบที่ไม่ต้องให้โอกาสเลยดีหรือเปล่า เพราะบางครั้งเอาเรื่องจริงไม่โลกสวยนะครับ ในสังคมเรานี่คนที่ผิดจริงแต่ไม่ได้รับโทษนี่มีโคตรเยอะมาก นอกจากคนชั่วไม่ได้รับผิดแล้ว ในบางรายยังมีนอมินีมารับผิดรับโทษแทนกันซะอีก นี่ยังไม่รวมถึงขั้นตอนการทำงานที่จะมีเยอะไปไหน รู้ไหมว่ามันเหมือนการซื้อเวลาให้พวกคนชั่วนั่งจิบกาแฟคิดแผนแก้ตัวทำลายหลักฐาน เมื่อเจ็บแค่จ่ายก็จบ เอาจริงๆในบางครั้งการเป็นศาลเตี้ยลงมือพิพากษาเองน่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมกับไอ้พวกเลวบางคนบางกลุ่มนะครับ Street King สื่อถึงเรื่องราวพวกนี้ได้ชัดเจนดีครับแต่ถึงยังไงในโลกความจริงของเราก็ไม่อาจบังคับให้ใครต้องมาตายได้ไม่อาจจะใช้ศาลเตี้ยได้ถ้ายังมีทางเลือกที่เหมาะสมรองรับอยู่แต่มันจะมีไหมนะ 47 โรนินปี 2013 มหาศึกซามูไรหนังฮอลลีวูดทีมญี่ปุ่นแนวแอคชั่นแฟนตาซี 47 โรนินเป็นหนังที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริงของ 47 ซามูไรที่ยอมพลีชีพเพื่อแก้แค้นให้ไดเมียวอาซาโนะนางาโนริเจ้านายที่ถูกลงโทษให้คว้านท้องหลังเขาถูกข้าหลวงผู้มีอิทธิพลยั่วให้โกรธจนทำผิดกฎชักดาบในปราสาทโชกุน สำหรับเรื่องนี้ Keanu Reeves รับบทเป็นไคนักรบไร้สังกัด มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับซามูไรหน้าฝรั่งยิ่งเป็นฝรั่งหน้าหล่อเคราเฟิร์มด้วยแล้วยิ่งตอนถือดาบนี่มันทั้งดูเท่และโคตรมีศิลป์ไปเลย ไคนักรบไร้สังกัดเข้ามาร่วมกับโออิชิหัวหน้าของ 47 โรนินเพื่อร่วมกันชำระแค้นขุนนางใหญ่ชั่วร้ายที่บุกเข้ามายึดครองและสังหารเจ้าเมืองทั้งยังเนรเทศพวกเขาออกจากเมืองนี้ไปอีกกลุ่ม 47 เลยต้องกลับมาทวงเกียรติยศคืน ครับสำหรับ 47 โรนินถ้าแยกความเป็นตำนานกับความเป็นแฟนตาซีออกจากกันจะพบว่าส่วนที่เป็นตำนานกับเรื่องที่เสริมเข้ามานั้นดูกลมกลืนทำให้หนังดูน่าสนใจเข้ากันได้ดีครับคนที่ชอบดูหนังเกี่ยวกับซามูไรแนวอ้างอิงประวัติศาสตร์ผมว่าน่าจะสนุกกับหนังเรื่องนี้ได้ไม่น้อยความเป็นซามูไรที่ใส่ความเป็นแฟนตาซีมันก็เลยทำให้หนังน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ เป็นซามูไรก็แล้วพระพุทธเจ้ามนุษย์ต่างดาวแอนตี้ฮีโร่ตำรวจอีกด้วย ระยะเวลายาวนานมากเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่านับจากบทบาทของนีโอจาก The Matrix คีอานูก็เป็นแค่เพียงนักแสดงคนหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นไปจากพระเอกคนอื่นๆจนกระทั่งการมาถึงของบทนักฆ่าแค้นหมาตายที่ยิงสลุดใครก็หยุดไม่ได้อย่างจอห์นวิกก้าวเข้ามาสู่โลกภาพยนตร์เท่านั้นแหละชื่อของคีอานูก็กลับมาดังเป็นพลุแตกในวัย 50 กว่าอีกครั้งไม่ใช่แค่ดังธรรมดานะครับเรื่องราวของเขาถูกหยิบยกเอามาพูดถึงจน Keanu Reeves เป็นพระเอกที่กลายเป็นไวรัลถูกพูดถึงมากที่สุดตลอดครึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเลยทีเดียวครับ จอห์นวิกหนังนักฆ่าที่ว่าด้วยอดีตนักฆ่าที่วางมือไปแล้วแต่ต้องกลับมาตามฆ่าอีกครั้งหลังจากเจอพวกอันธพาลที่ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครและดันไปฆ่าหมาของจอห์นวิกเท่านั้นแหละครับจากการล้างแค้นให้หมาของจอห์นวิกก็ได้พาเราเหล่าคนดูเข้าสู่โลกของนักฆ่าที่เหนือชั้นกว่าขึ้นไปอีกภาพยนตร์จอห์นวิกไม่ใช่หนังที่เล่าเรื่องของนักฆ่าคนหนึ่งแบบธรรมดาธรรมดาแต่ยังพาเราไปทำความรู้จักกับโลกของนักฆ่าได้ชัดเจนและจริงจังที่สุดทั้งในเรื่องขององค์กรใต้ดินการบริหารเครือข่ายนักฆ่ายอดนักฆ่าทั้งหมดและชีวิตของผู้ที่อยู่เหนือคำนิยามนักฆ่าใดๆอย่างจอห์นวิกที่สู้ได้โคตรมันและยิงได้โคตรแม่น ถ้าจะให้พูดถึงหนังของจอห์นวิกมันมีรายละเอียดให้พูดถึงเยอะเลยครับและถ้าจะให้เล่าเรื่องของจอห์นวิกผมก็มีทำเรื่องราวของเขาไว้แล้วครับในคลิปของลูกผู้ชายที่ชื่อจอห์น ใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็คลิกปุ่มกลมบนขวานี้ไปดูได้เลยครับ และบทสรุปง่ายๆเกี่ยวกับจอห์นวิกและคีนูก็คือ ถ้าหากสปีดเร็วกว่านรกคือหนังที่ทำให้เขาดังเป็นพลุแตก The Matrix ทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์สำหรับจอห์นวิกก็คือคาแรคเตอร์ที่ทำให้ Keanu Reeves กลายเป็นตำนานครับ มาถึงหนังเรื่องสุดท้ายของ Keanu Reeves ที่จะพูดถึงในคลิปนี้ครับ มันคือหนังสยองขวัญ Knock Knock ล่อมาเชือด นี่แกเล่นหนังมาครบทุกแนวแล้วจริงๆ Knock Knock ปี 2015 เป็นเรื่องราวของอีวาน สามีแสนดีอีกทั้งยังเป็นพ่อที่รักลูกๆมาก คืนหนึ่งเขาต้องอยู่บ้านเพื่อทำงานให้เสร็จทันเวลาในช่วงวันหยุดยาวที่คนในครอบครัวของเขาทั้งหมดไปเที่ยวทะเล และเพื่อนบ้านโดยรอบก็ไม่มีใครอยู่ ในขณะที่กำลังง่วนกับการทำงานกลางดึกก็มีฝนตกหนัก มีหญิงสาวสองคนมาเคาะประตูบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะเริ่มเลวร้ายมากขึ้นทุกขณะ เมื่อพวกเธอพยายามยั่วยวนเขาให้หลุดจากวิถีของสามีผู้ซื่อสัตย์ ชายที่เป็นสามีและพ่อที่ดีมาเจอกับสองสาวที่เปิดเผยทางเพศ เมื่อห้ามใจไม่อยู่ความวิบัติก็เกิดแบบเลวร้ายสุดคำบรรยาย Knock Knock เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญที่ใช้นักแสดงน้อยครับ และถ่ายทำในบ้านเพียงหลังเดียว มันจึงจำเป็นมากที่จะต้องมีบทและวิธีการเล่าเรื่องที่ดีทำให้หนังไม่น่าเบื่อ และหนังก็ทำออกมาได้ดีพอสมควร อันนี้มันยังไม่น่าสนใจเท่ากับประเด็นของหนังที่อยากสื่อคือประเด็นสัญชาตญาณสัตว์ของมนุษย์ ผมว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับ ที่ผู้ชายคนหนึ่งถึงจะตั้งใจดีคิดจะซื่อสัตย์กับภรรยามากขนาดไหน แต่ถ้าหากเจอสถานการณ์ในแบบที่พระเอกของเรื่องเจอ ผมว่ามันยากที่จะต้านทานครับ อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยครับ สมัยนี้มันเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ลองคุณผู้หญิงนึกถึงสเปคผู้ชายที่ตัวเองชอบมากๆสองคน มายืนโชว์ซิกแพคและหายใจรดต้นคอคุณดูสิครับ ไม่ใช่ว่าคนดีสุดๆจะไม่มีนะครับ แต่มันหายากมากและเป็นส่วนน้อยมากๆครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วพวกเราก็มีจุดอ่อนที่เหมือนกันทั้งหมดแหละครับ คือเรื่องของความต้องการทางเพศ มันเป็นกิเลสในเบื้องลึกที่สุดของจิตใจคน เป็นตัวที่ทำให้มนุษย์สูญเสียอะไรมานักต่อนักแล้วครับ สำหรับผมเองผมก็เป็นนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นสถานการณ์แบบเดียวในเรื่องหรอกครับ แค่ถ่ายตอนใส่ชุดนักศึกษาส่งมานะ เดี๋ยวก็โอนไวจัดให้ได้ทันทีเลยครับ อันนี้หยอกๆนะครับ แต่จริง กลับเข้าเรื่องหนังกันดีกว่า อีกประเด็นที่หนังทำให้เราตามคิดก็คือธรรมะไม่ได้ชนะอธรรมเสมอไป ก็จากซีนที่พระเอกพยายามเป็นคนดีนั่นแหละครับ เจออธรรมขาวโบ๊ะซะขนาดนั้น หนังเรื่องนี้ยังบอกอะไรเราอีก มันบอกว่าผู้ชายที่คิดว่าสามารถเอาชนะผู้หญิงได้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปแล้วครับ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ความตั้งใจดีเรามีครับ แต่บางทีสิ่งปลุกเร้ามันทำให้เราสติหลุดและพ่ายแพ้ได้ สำคัญคือเราควรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงไม่ว่ากับเรื่องใดๆหากเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องของคนที่เรารักพอที่จะสามารถสละชีวิตให้ได้อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเลยนะครับบอกเลยน้องพี่ลองมาแล้วมันไม่คุ้มจริงๆ สรุปคือสิ่งที่ชอบใน Knock Knock คือหนังมันไม่ได้มีแก่นของเรื่องราวที่ชัดเจนเหมือนกับว่าทางคนที่สร้างต้องการปล่อยให้คนดูอย่างเราๆเป็นฝ่ายตีความเอาเองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรด้วยเหตุใดเมื่อตระหนักได้เองมันก็ทำให้ฉุกคิดได้ครับว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนมันถึงจะดีที่สุดต่อตัวเราเอง ผ่านเรื่องหนังไปแล้วพูดถึงเรื่องความรักของ Keanu Reeves กันบ้าง ย้อนกลับไปตอนที่เขาเพิ่งโด่งดังช่วงแรกๆเรื่องราวความรักของ Keanu Reeves ที่พอจะนึกถึงได้ก็คือเรื่องราวความรักในแบบเพื่อนแอบชอบเพื่อน เมื่อเดือนธันวาปี 2018 แซนดรา บูลล็อกนางเอกของเรื่องสปีดเร็วกว่านรกปี 1994 ที่เล่นคู่กับเคียนูเธอสารภาพว่าแอบชอบ Keanu Reeves ในตอนนั้นแต่ก็คิดว่าเขาคงไม่ชอบเธอและยังคงสถานะเพื่อนเอาไว้จนถึงทุกวันนี้ คลิปวิดีโอสัมภาษณ์นั้นได้ถูกเอามาเปิดให้ Keanu Reeves ดูในเวลาถัดมาและหลังจากได้ดูจบ Keanu Reeves ก็เอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนได้ยิ้มตามนั่นก็คือเขาบอกว่าเขาก็แอบชอบเธอในตอนนั้นเช่นกัน ความรักเป็นเรื่องที่แปลกนะครับบางคู่ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าชอบกันแต่ไม่กล้าที่จะเปิดทางให้กันและกันจนที่สุดก็ไม่ได้คู่กันกับบางคู่ต่างฝ่ายต่างก็ชอบกันแม้ต่างฝ่ายจะไม่รู้แต่กลับไม่กล้าพอที่จะบอกความในใจเหมือนกับ Keanu Reeves กับแซนดรา บูลล็อกที่ยังคงสถานะเพื่อนที่ดีไว้จนถึงทุกวันนี้ ถ้ามองในแง่ดีสิ่งที่ดีที่สุดของการไม่บอกรักในวันนั้นคือการได้เป็นเพื่อนกันมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นแหละครับมันสุขนะครับที่ยังได้เห็นหน้าคนที่เราจะได้มองเขาแล้วมีความสุขทุกครั้งไปตลอดชีวิต นั่นเป็นเรื่องราวความรักที่อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยมั้งสำหรับ Keanu Reeves และมันก็คงจะเป็นบทเรียนให้เขาได้รู้ว่าการเก็บรักไว้มันก็ใช่ก็ดีอยู่แต่การบอกคำว่ารักออกไปก็น่าจะมีผลที่ดีไม่ต่างกัน ในปี 1998 เคียนูได้พบรักกับแฟนสาวเจนนิเฟอร์ซิมและต่อมาในปี 1999 ระหว่างที่เขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Matrix จู่ๆความเศร้าก็ถาโถมเข้ามาเมื่อแฟนสาวคลอดลูกก่อนกำหนดด้วยอายุครรภ์เพียง 8 เดือนทำให้เขาสูญเสียลูกสาวไปทั้งสองเสียใจมากโดยเฉพาะเจนนิเฟอร์เธอเสียใจจนกลายเป็นโรคทางประสาทและใน 2 ปีต่อมาครับเจนนิเฟอร์ซีมก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์การสูญเสียความรักที่รักมากที่สุดทำให้เกิดความเจ็บปวดที่โคตรสาหัส Keanu Reeves ปิดกั้นตัวเองและไม่เปิดใจรับใครอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เคียนูแม้จะเป็นพระเอกดังระดับโลกแต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะทำให้เขามีความสุขได้จริงๆเขาเหลือแค่เพียงการทำงานเท่านั้นครับที่พอจะเยียวยาความเจ็บปวดนี้ได้และเมื่อเวลาผ่าน Keanu Reeves เริ่มเข้าใจชีวิตเขาก็ไม่เคยคิดที่จะไขว่คว้าหาสิ่งใดที่เกินความจำเป็นให้กับตัวเองใช้ชีวิตอย่างสมถะแม้โดดเดี่ยวแต่ก็ไร้ทุกข์ตลอดระยะเวลากว่าเกือบ 20 ปีหากเป็นชายโสดหน้าตาดีคนอื่นๆที่โด่งดังแล้วร่ำรวยก็คงจะมีสาวๆผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ซ้ำหน้า แต่ Keanu Reeves ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เขาไม่เคยใช้หน้าตาเพื่อดึงดูดสาวๆให้เข้ามาหาเขาเลย ตรงกันข้ามเคียนูกลับเป็นผู้ชายที่สุภาพและให้เกียรติผู้หญิง สังเกตได้จากทุกครั้งที่แฟนคลับหรือนักแสดงหญิงยืนถ่ายรูปด้วย เทพบุตรคนนี้เขาจะไม่โอบกอดไม่แตะตัวสาวๆโดยตรงเลย แต่จะสัมผัสที่เสื้อผ้าเท่านั้น ครับ ครั้งหนึ่งเคียนูเคยตอบคำถามจากสื่อที่ว่าความรักมีความหมายกับเขายังไง ซึ่งเขาก็ได้ตอบคำถามนั้นกลับไปครับว่า ถ้าหมายถึงความรักแบบโรแมนติก เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวมาก เขาไม่มีใครเลยในชีวิต แต่ถ้าความรักมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ อีกครั้ง Keanu Reeves คนนี้จะรักและเคารพเธอคนนั้น และเขาหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในสักวันหนึ่ง วันเวลาล่วงเลยจากชายที่เคยปิดกั้นความรู้สึกก็ได้ให้โอกาสตัวเองไร้ความโดดเดี่ยวอีกครั้ง ความรักที่เขาเฝ้ารอมันบังเกิด ปัจจุบัน Keanu Reeves กำลังคบหาดูใจกับอเล็กซานดราแกรนท์เธอเป็นศิลปินสาวที่มีผลงานมากมาย เคยวาดภาพประกอบให้ Keanu Reeves ตอนเขียนหนังสือและยังทำธุรกิจร่วมกันอีกด้วย อเล็กซานดราแกรนท์อายุน้อยกว่า Keanu Reeves ถึง 9 ปี ทั้งคู่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานกันมานานก่อนจะพัฒนาความสัมพันธ์กันในที่สุด มาถึงตรงนี้รู้สึกยินดีและมีความสุขกับเขาด้วยจริงๆ ชายโด่งดังผู้โดดเดี่ยวและเป็นสุภาพบุรุษ หวังว่านับจากนี้ทุกวันจะเป็นวันแห่งความสุขของคุณนะครับ Keanu Reeves Keanu Reeves แม้จะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่มีรายได้ระดับ100 ล้านเหรียญ แต่เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายบนเส้นทางอันแสนธรรมดา เขามักจะใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆไปออกงาน ใช้รถไฟฟ้าสาธารณะ นั่งกินข้าวข้างทางแบบชิวๆ ใช้ชีวิตแบบสมถะ ที่พักอาศัยก็ยังอาศัยอยู่ในแฟลตอยู่เลยครับ ไม่ได้มีบ้านหรูหราเหมือนกับคนมีชื่อเสียงคนอื่นๆ ที่เจ๋งมากๆก็คือเรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆครับว่า Keanu Reeves ชอบนั่งคุยกับคนจรข้างถนน เขานอนคุยกับคนไร้บ้าน ไม่เคยถือตัว เป็นดาราดังระดับโลกที่เข้าหาและทักทายพูดคุยด้วยได้ง่ายที่สุด และถ้าหากเขารู้ว่าใครอยากคุยกับเขา Keanu Reeves ไม่ลังเลเลยที่จะเข้าไปทักทายก่อน นอกจากไม่เคยใช้ความโด่งดังเอาเปรียบผู้หญิงแล้ว Keanu Reeves ก็ไม่เคยใช้อภิสิทธิ์ชนที่ตนมีในการแซงคิว แม้จะเป็นแค่การต่อคิวซื้อในร้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป Keanu Reeves เป็นพระเอกที่เป็นแบบอย่างไม่ใช่แค่กับเด็กๆครับ แต่เขายังคงเป็นต้นแบบที่ดีให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วย ย้อนกลับไปตอนที่ถ่ายทำภาพยนตร์ The Matrix Keanu Reeves ยอมลดค่าตัวครึ่งหนึ่ง เพื่อให้หนังมีทุนจ่ายค่าเทคนิคพิเศษต่างๆ รวมถึงค่าออกแบบเสื้อผ้าของนักแสดงในเรื่อง ซึ่งตามจริงแล้ว Keanu Reeves เขาต้องได้เงินค่าตัวเป็นจำนวน 75 ล้านเหรียญหรือประมาณ 2,300 ล้านบาท แต่เขาขอรับเพียงแค่ 35 ล้านเหรียญหรือ 1,000 ล้านบาทเท่านั้นครับ นอกจากนี้เคียนูยังส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับผู้ร่วมงานด้วยการซื้อฮาร์เลย์เดวิดสันให้กับทีมสตันท์แมนในหนัง The Matrix ทุกคนจำนวน 12 คัน เพื่อเป็นของขวัญและตอบแทนความมีน้ำใจที่ทำงานร่วมกันมานาน และอีกเมื่อไม่นานมานี้เองครับที่เขาก็ซื้อนาฬิกาโรเล็กให้กับทีมสตันแมนจากเรื่องจอห์นวิกแถม Keanu Reeves ยังได้มอบเงินประมาณ 31.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,050 ล้านบาทที่ได้จากเปอร์เซ็นต์รายรับและค่าเหนื่อยจากการเล่นหนัง The Matrix 4 Resurrection ให้กับทางองค์กรและสถาบันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมียซึ่งเขาก็ทำแบบนี้มานานแล้วตลอดอาชีพการเป็นนักแสดงของเขา ผู้ชายที่ชื่อ Keanu Reeves มีโอกาสหารายได้ให้กับตัวเองได้อย่างมหาศาลแต่เขากลับพบคำตอบให้กับชีวิตว่าคนเรานั้นไม่สามารถมีความสุขที่แท้จริงได้ด้วยการมีเงินเพียงอย่างเดียว การส่งต่อความโชคดีความสุขและแรงบันดาลใจที่ได้รับมาให้กับคนอื่นๆด้วยต่างหากคือคำตอบของความสุขที่แท้จริง และกว่าที่เขาจะมาถึงจุดที่มีความคิดที่ว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับแรกผู้ชายที่ประสบความสำเร็จและมีคนรักมากมายที่สุดในโลกคนหนึ่งคนนี้คุณเชื่อหรือไม่ว่าครั้งหนึ่งมีช่วงเวลาประมาณ 2-3 ปีที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าแต่ก็ผ่านมันมาได้ครับ Keanu Reeves เคยให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาได้อีกครั้งก็คือตัวเขาเองนั่นแหละเขาฉุกคิดได้ว่าทุกๆวันมันมีค่าเหลือเกินและไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้จงใช้ชีวิตในวันนี้ให้ดีที่สุดและเขา Keanu Reeves ก็ทำอย่างนั้นในทุกๆวันครับ ครับและในตอนต้นที่ผมหาข้อมูลเพื่อทำคอนเทนต์จนมาถึงสุดท้ายณวินาทีนี้ผมได้ตระหนักว่าชีวิตของ Keanu Reeves สอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ควรจะยอมรับและอยู่กับความจริงให้ได้การยอมรับความจริงกับการยอมรับสภาพนั้นความหมายคล้ายกันแต่ผลต่างกันนะครับ การยอมรับความจริงทำให้เราเป็นผู้ชนะการยอมรับสภาพทำให้เราเป็นคนขี้แพ้ฉะนั้นเมื่อเกิดอะไรขึ้นเราต้องยอมรับความจริงให้ได้แต่อย่ายอมรับสภาพทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดีที่สุดเสียก่อนนะครับ อ้ออีกอย่างด้วยความหวังดีจริงๆผมอยากจะบอกว่าเพราะชีวิตคนเรานั้นพลิกผันได้เสมอ เราควรที่จะใช้ชีวิตอยู่บนความพร้อมที่จะรับได้ในวันที่เจอความเจ็บปวดนะครับ สุดท้ายนี้ผมหวังเหลือเกินว่าการทำคอนเทนต์ออกมาในแต่ละครั้งของ The Final Cut มันจะไม่ได้สร้างแค่ความบันเทิงหากแต่พ่วงด้วยสาระประโยชน์และแนวคิดที่จะทำให้คนที่เข้ามารับชมนั้นได้พลังใจไปฉุกคิดและลุกขึ้นสู้กับชีวิต ฝากกดไลค์และกดแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่รักหนังและคนที่คุณรักด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ